เอาทีนี้นะคะมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องแรกตะวันนี้ที่ว่าได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่นครศรีธรรมราชค่ะสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชว่างค่ะ
นะครับโดยหลังจากหัวเช้าก็เรแต่ว่าเวลาประมาณตีห้าสามสิบนาทีนะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวบนบกนะครับความลึกประมาณ ขนาดประมาณ สามจุดศูนย์ นะครับความลึกประมาณหนึ่งกิโลบริเวณตำบลไซราอำเภอชะว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็แน่นอนกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลไซราตำบลนาเวนะครับได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนส่วนพื้นที่ใกล้เคียงเช่นตำบลกระเปียตำบลไม้เรียงตำบลห้วยปริกนะครับก็ได้ยินเสียงดังนะครับนะดังตึกจังหวะบริเวณ บริเวณโรงพยาบาลพยุพราช ชะว่างนะครับตำบลไทรานั่นเองและก็ตึกเฟสผักอาไทยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนด้วยทางด้านของนางวจิราพรอมาตยกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายจิรวัฒน์สุวรรณลิขิตโยธาธิการนะครับ ก็สุวรรณลิขิตนะครับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็นายผาโชคศักดิ์จิราภาพงศ์หัวหน้าปภของนครนะครับพระข้าพิปูนและผู้ที่เกี่ยวข้องนี่ก็ลงไปพื้นที่ลงพื้นที่นะไปเลยอาคารนะครับของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะซึ่งเป็นบริเวณที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับก็ไม่พบอาคารชำรุดนะอาคารยังสามารถใช้การได้ตามปกติพบเพียงรอยกระเทาะของผิวปูนเท่านั้นก็ถือว่าเทือนได้ได้รับรู้นะ
อืม อื ม แล้วก็หลังจากนั้นทางคณะก็เดินทางกันไปยังพิกัดที่ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้ค่ะจากการตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบก็ไม่ได้พบร่องรอยของการเลื่อนหรือว่าแยกของแผ่นดินแต่ว่าการรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของชาวบ้านในพื้นที่ที่เกิดขึ้นโดยรอบเท่านั้นแหละค่ะโดยนายจิรวัฒน์สุวรรณลิขิตนะคะโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบรอยแตกร้าวผิวปูนชาบนะไม่พบรอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นจากโครงสร้างก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่ว่าเข้าใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ยให้มีความมั่นใจค่ะว่าตึกก็ยังมีความแข็งแรงและก็ปลอดภัยนะคะฟังเสียงกันค่ะ
อืม
จุดที่ไปนำตรวจก็เราจะพบรอยร้าวซึ่งเกิดจากการแตกร้าวของ ผิวปูนฉาบนะครับซึ่งไม่ปรากฏพบรอยแตกร้าวซึ่งเกิดจากโครงสร้างนะฮะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลก็ขอให้มีความมั่นใจนะครับว่าโรงพยาบาลเองยังมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับก็สังเกตโดยรอบจากพื้นที่แล้วก็จุดศูนย์กลางเองก็ไม่พบนะครับไม่พบสิ่งบ่งชี้ที่มีลักษณะเกิดความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นะครับ
ก็จะดำเนินการในส่วนของการสำรวจความเสียหายนะครับ โดยแจ้งประสานไปยังทางอำเภอทางองค์กรท้องถิ่นผู้นำชุมชนนะครับ ในการสำรวจความเสียหาย แล้วก็จะได้ช่วยเหลือเยียวยานะครับ ส่วนระดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการให้ความรู้กับประชาชนนะครับ โรงเรียนสถานศึกษาในการฝึกซ้อมอพยพในการกรณีเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งเป็นภัยที่ใกล้ตัว และข้อที่ใกล้ที่สุดก็คือวันที่ สิบสาม นี้นะครับ เราจะมีการทดสอบระบบ cell broadcast นะครับ เป็นการทดสอบการแจ้งเตือนภัยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเตรียมในการอย่าตื่นตระหนกนะครับ วันที่ สิบสาม นี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีการระบบแจ้งเตือนภัยอีกครั้งหนึ่งครับผม